พี่คะแป้งตัวนี้มันติดเหลืองไหมคะ
อ๋อ แป้งมีทดลองนะคะ นี่ค่ะลูกค้าลองดูได้เลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าลองใส่หน้าดีกว่าค่ะ เพราะว่าสีแขนกับหน้าน่ะไม่เหมือนกัน
อุ๊ยพี่คะ พี่จะเอาแป้งตัวทดลองมาแตะที่หน้าหนูนี่นะ
ทำไมคะ ตัวทดลองก็มีไว้ให้ลอง ลูกค้าคนอื่นเขาก็ลองกันหมด
ก็เพราะคนอื่นลองนั่นแหละ ใครลองบ้างก็ไม่รู้ คนที่เขาลองน่ะไปจับอะไรมาบ้าง มือน่ะได้ล้างไหม แล้วหน้าเขาสะอาดหรือเปล่า หน้าหนูเป็นสิวเป็นผื่นขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ
เออขอขอโทษค่ะ คนอื่นเขาลองกันตั้งเป็นสิบเป็นร้อยคน ไม่เห็นจะมีใครเป็นอะไร
พี่คะตัว test ตัวนี้หมดเหรอคะ
อ๋อค่ะ ตัวไหนคะ
สีชมพูตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แกะตัวใหม่ให้สองกลิ่นนี้ลองแล้วใช่ไหมคะ
ลองแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแกะเป็นอันใหม่ให้เลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ อืมหอมจังเลยค่ะ
พี่หมวย
ขา
วันนี้ เช็คตัว
ค่ะ
tester ให้ป้าทั้งหมดเลย ตัวไหนหมดก็แกะ
ได้ค่ะ
เนาะลูกค้าจะได้ลองเมื่อวานลูกค้ามา
ได้ค่ะ
เนี่ย ถ้าป้าไม่อยู่เขาก็จะไม่กล้า
อืม
อืม
ได้ค่ะปานก
เช็คให้หมดเลยนะ
ได้
พี่พรมะเหมี่ยวต่อไปจะให้สลับกันหยุดนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ ใครจะหยุดวันไหนก็ตกลงกันมานะ
หนูค่ะ หนูขอหยุดวันอาทิตย์
พี่พี่ก็จะหยุดวันอาทิตย์
ไม่ได้ค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าให้สลับกัน ใครจะหยุดวันเสาร์ใครจะหยุดวันอาทิตย์
หนูจะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ เพราะที่บ้านหยุดวันอาทิตย์กันหมด
ทุกวันอาทิตย์พี่ต้องไปปฏิบัติธรรมที่วัดค่ะ
หนูก็ต้องซักผ้าให้ลูกให้แฟนอีกด้วยค่ะ
ที่คณะพี่เดินสายทำบุญกันทุกวันอาทิตย์จ้ะถ้าพี่หยุดวันอื่นพี่จะได้ไปทำบุญกับเพื่อนเหรอ
แล้วทุกเย็นวันอาทิตย์หนูก็ต้องรีดชุดนักเรียนไว้ให้ลูก
ไม่ได้ส่วนมากวันพระตรงกับวันอาทิตย์พี่ต้องไปสวดมนต์เย็น
แต่ธุระของหนูมีเหตุผลกว่านะคะ
แล้วการทำบุญของพี่มันไม่มีเหตุผลตรงไหน
ทำบุญทำวันไหนก็ได้
ซักผ้าให้ลูกรีดผ้าให้ลูกมันก็ทำวันไหนก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เออมันก็ฟังดูมีเหตุผลทั้งสองคนแหละนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันงั้นวันอาทิตย์ก็หยุดพร้อมกันไปทั้งสองคนเลย เดี๋ยวเจ๊จะอยู่เฝ้าร้านเอง
พี่เมย์จะเอาของขึ้นหน้าร้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูวันหมดอายุให้หน่อยนะป้ากลัวมันหลุดไป
ได้ค่ะป้าโนคะนี่หมดเดือนสามค่ะ
หมดเดือนสามเหรออันนี้ล่ะ
อันนี้เดือนสองค่ะ
เดือนสองหมดไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
พี่หมวยกับแต้มมันทำอะไรอยู่ทำไมมันไม่เช็คเลยรู้ไหมว่าถ้าขึ้นไปหน้าร้านอ่ะจะเป็นยังไง ไปตามหมวยกับแต้มมาเดี๋ยวนี้เลย
จะไปตามคนไม่เช็คของมาค่ะ
อ่ะ
แอมหมวย
มีอะไร
ปนกเรียก
อะไรเหรอคะป้านก
เออมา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 
มีอะไรเหรอคะป้านก
มา ดู วันหมดอายุดูหมดอายุไหม
หมดค่ะ
เดือนไหน
เดือนสามค่ะนี้
เดือนสองค่ะ
ปกติแล้วอะหน้าร้านนี่จะต้องดึงออกมากี่กี่เดือน
หกเดือน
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 ค่ะ
นี่ทำไมเราไม่ดูกันเลยแล้วถ้ามันหลุดไปทำยังไง ใครจะมาซื้อของเรา ถ้าลูกค้าไปบอกว่าอันนาขายของหมดอายุ ป้าจะขายของได้ปะป้าจะไม่เจ๊งเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเนาะรอบหน้าค่อยเอาใหม่
อ่ะ เสร็จแล้ว
มิทีน ทำไมมันสั้นขนาดนี้ล่ะ
สั้นๆแบบนี้แหละเหมือนเด็กเลย
เราบอกให้เธอแค่เล็มปลายเราไม่ให้เธอตัดสั้นขนาดนี้
แบบนี้แหละ เราชอบ น่ารักดีเลย
แต่เราไม่ชอบเธอมันไม่ได้เรื่องสักอย่างบอกอะไรก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้เลิกกันไปเลย
เจ๊ครับ มีอะไรให้ผมยาวเร็วบ้างครับ
นี่พ่อหนุ่มเอานี้ไปใช้
กว่าจะไว้ยาวได้ทำไมไม่เข้าใจคำว่าเล็มไป
นิว
ไปไกลๆเลยนะไม่อยากเห็นหน้า
เราขอโทษนะ อ่ะ
เธอให้ลูกโป่งหัวใจแล้วแล้วผมเราจะยาวขึ้นเหรอ
นั่งนั่งนั่ง
ทำดีๆนะ เธอแหละตัดผมเราจนเป็นแบบเนี้ย
เราขอโทษใส่คิดมินนี่เดี๋ยวก็ยาว เดี๋ยวล้างผมให้เสร็จแล้วนะ
โหแค่หมักผมแป๊บเดียวผมเงาแล้วก็นุ่มลื่นขนาดนี้เลยเหรอมิทีนดูผมเราสิทั้งนุ่มทั้งหอมเลยอะ
เราจะหมักผมให้เธอทุกวันเลยนะ
ขอบคุณนะตัวเอง
นิวถึงเวลาจ่ายค่าเทอมน้องแล้วนะเตรียมเงินให้มันพร้อม
ทั้งงวดรถทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าเทอมน้อง
ชมพู่เทอมนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่าอย่าให้เกรดตกนะเดี๋ยวฉันจะอับอายขายขี้หน้า
จ้าแม่
พี่คะแนะนำแป้งให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิววันนี้อยู่ทำโอไหม
ทำค่ะเจ๊ช่วงนี้ต้องรีบหาเงินค่ะ ชมพู่ตีสองแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มีสอบต้องรีบอ่านหนังสือถ้าเกรดตกเดี๋ยวแม่จะดุเอา แม่พี่นิวยังไม่นอนเหรอ
พี่ทำคลิปรีวิวอยู่น่ะจะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
โอ้ย วันนี้หมดตุนเลยอารมณ์เสียไม่หมานเลยวันนี้โอ้
แม่ทำไมเป็นสภาพแบบนั้น
ชมพู่ ทำไมแกหัวฟูอย่างนั้นเฮ้ยนิว
เฮ้ยพี่นิว
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงเนี่ย
พี่นิวแม่เราไปเซเว่นกันเถอะ
เจลลี่ฟิตเยลลี่รสผลไม้ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนช่วยให้ผิว bling ดูสดใสรส mixed berry อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นแถมมีประโยชน์
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมมาเติมความสดชื่นให้ผิวด้วยเจลลี่ฟิตคอลลาเจน
ซองละยี่สิบบาทเองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ตัวเงวันหยุดเนี้ยเขาขอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานนะ
มีผู้ชายไปด้วยไหม
ก็มีเต๋าเพื่อนที่ทำงานนะ
ไม่ให้ไป
ทำไมล่ะนานๆไปทีนะ
ก็ไม่มีเหตุผล ก็ไม่อยากให้ไป
ทำไมเธอถึงงี่เง่าแบบนี้ไม่ให้ไปก็จะไป
ถ้าไปก็เลิกกันไปเลย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยไปจริงเหรอ หืม ขี้ลืมจังเลย
ว้าว อากาศดีมากเลย
ทุกคนเราไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกันเถอะ
ป๊าป๊าป๊าพี่พอลล่าไปเล่นน้ำกัน เอ้า พี่พอลล่าเป็นอะไร เห็นหน้าเครียดๆตั้งแต่มาแล้ว
หงุดหงิดมิทีนนะดิจะไปไหนก็ไม่ให้ไปห้ามนั่นห้ามนี่
ไหนๆก็มาแล้วทำหน้าให้มันสนุกหน่อยปะไปเล่นกันเถอะ
ว้าว น้ำใสมาก
มิทีนเธอมาได้ยังไง
เธอลืมทากันแดดอาทิเช่เราก็เลยเอามาให้ครับ
โอ้โห หวานกันมากถึงต้องตามเอากันแดดมาให้
จะลงเล่นน้ำเหรอ ทากันแดดก่อนอะ
ขอท้าได้สิพี่พร ตากแดดกลัวหน้าดำ
ทาด้วยทาด้วย
กันแดดอลิเซ่เหมาะกับกิจกรรมวันนี้มากเลยนะกันน้ำกันเหงื่อปกป้องผิวจากแสงแดดได้สูงมากด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก
พอลล่ากลับไปอย่าลืมทาครีมนะ ยิ่งขี้ลืมอยู่
พี่พอลล่าใช้ครีมอะไรหรอ
ครีมฝ้าอลิเซ่และโดทยาผิวฉ่ำใสไบคูณสองหลังจากที่เราทำกิจกรรมตากแดดหนักๆต้องทาครีมฟื้นฟูผิวด้วยนะ
ผมทาได้ไหมพี่พอลล่า
ได้สิเธอทาโดทยาผิวฉ่ำใสไบคูณสองตัวนี้เลยนะเป็นเซรั่มเข้มข้นกู้ผิวโทรมฟื้นฟูผิวให้อิ่มน้ำและกระจ่างใสขึ้น
โห รู้สึกผิวชุ่มชื้นขึ้นเลย แล้วของพี่พอลล่าทาอะไรอ่ะ
ที่ทาครีมฝ้าอาลิเซ่ลดฝ้ากระจุดด่างดำช่วยให้ผิวกระจ่างใสและป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วย
ไปถ่ายคลิปแล้วเราไปเล่นกันต่อเถอะ
ขอบคุณนะที่ตามเอาครีมมาให้
รู้ไหม ทำไมไม่อยากให้เธอมา
ทำไมอ่ะ
เพราะเราห่วงเธอไง ทั้งห่วงทั้งห่วงมากเลย รู้ไหม
บ้า อุ้ย อุ้ยมันแตก
แตกเหรอคะ
ใช่มันแตกหักเงินพี่เลยอุ้ยพี่ว่าจะซื้ออยู่นะอุ้ย
โอ๊ย ค่ะ เดี๋ยวคิดเงินเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
อุ้ยรู้ไหมที่มันหล่นน่ะมีคนผลัก
ใครผลักเหรอคะ
ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในร้านเนี้ยขนหัวลุกเลยนะ
คืออะไรคะ
เนี่ยตอนนี้เขาก็อยู่ข้างๆเธอนะอันนี้เขาก็อยากให้ซื้อเขาก็เลยผลักให้มันหล่น น่าเห็นไหมเขายิ้มแบบพอใจเลยหนูลูกแม่จะซื้อให้อยู่ไม่ต้องผลักมือแม่หรอก
ใคร
น่าเห็นไหมเขายิ้มให้เธอเขาชอบเธอว่างๆไปทำบุญให้เขาด้วยนะหนูแม่ไปก่อนนะเดี๋ยวแม่มาหาใหม่นะลูก
เอ้า คุณป้า เอาของไปยังไม่จ่ายตังค์เลยค่ะ แถมตัวนี้ให้หนึ่งซองนะคะ
นี่ขอบคุณค่ะได้ของแถมด้วย แม่ค้าครีมที่แถมให้ไปน่ะฉันแพ้ผื่นขึ้นเต็มเลยดูสิ
ตัวไหนคะ ขอดูหน่อยค่ะ
ตัวนี้ไงที่แถมให้ไปน่ะผื่นขึ้นเต็มเลยจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
ถ้าแพ้ลูกค้าก็หยุดใช้นะคะ บางทีลูกค้าก็อาจจะไม่ถูกกับครีมตัวนี้
ฉันหยุดใช้แล้วแต่ที่มันเป็นผื่นเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
จะรับผิดชอบยังไงคะแม่ค้าก็แค่แถมให้ไม่ได้บังคับให้ใช้สักหน่อย
เอาพูดแบบนี้ได้ยังไงแถมให้ก็ต้องเอาไปใช้สิถ้าไม่ให้ใช้จะแถมให้ทำไม
มันก็แค่ของแถมอะค่ะ ถ้าลูกค้าแพ้ลูกค้าก็หยุดใช้
ถ้าเธอไม่รับผิดชอบฉันจะไปฟ้องเธอ
แถมก็แถมให้ฟรีๆ ใช้แล้วแพ้ยังจะให้รับผิดชอบอีกเหรอคะ
เธอต้องรับผิดชอบสิถ้าเธอไม่แถมหน้าฉันคงไม่แพ้แบบนี้
เออเออรับผิดชอบก็ได้ ป้าจะเอาเท่าไหร่
หน้าอย่างฉันมันควรจะเท่าไหร่ล่ะ
อืมนี่ค่ะ
ฮะห้าสิบบาท
ซื้อครีมทามันก็หายแล้วค่ะ หรือจะไม่เอาเหรอคะ
หน้าฉันมีค่าแค่ห้าสิบบาทนี่เหรอ
จะไปไหนจับได้แล้ว
โอ๊ยเหนื่อยไม่เล่นแล้วนะ
ทำไมวิ่งเร็วจังตามไม่ทันเลย
ก็เราแข็งแรงไง
ไปไปกินน้ำก่อนไหม
อืมปะ วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะไม่ร้อนเลย
เออน่า ไม่ไม่ร้อนเลย
เหนื่อยจัง
เย็นนี้ไปกินข้าวกันไหม
ไปสิ แต่เธอต้องไปส่งเราด้วยนะ
ได้ครับผม
เหนื่อยไหมเหงื่อออกเยอะเลย มา เดี๋ยวเราฉีดน้ำหอมให้ อันนี้กลิ่นหัน ฉีดแล้วจะดูเป็นผู้ชายเท่สดชื่นมากเลยนะ
น้ำหอมวินเซนต์เหรอเราชอบมากเลยนะหอมจิตทนมากเลยนะ
หอมมาก
เราอยากให้เธอฉีดน้ำหอมให้เราทุกวันได้ไหม
ได้สิ
มิทีน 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 มิทีน
ครับ
นี่เธอเป็นอะไร นั่งเหม่ออยู่ตั้งนานเราเรียกตั้งหลายรอบก็ไม่ได้ยิน
เราคิดถึงเจ้าของผ้าพื้นนี้อยู่
นี่เราติวให้เธอมาตั้งเยอะเธอไม่ได้สนใจฟังเลยเหรอเนี่ย งั้นเราจะกลับแล้วเราปวดหัว
เฮ้ยเธอเป็นอะไรไม่สบายเหรอ ไปไหมไปหาหมอไหม
เธอเป็นห่วงเราเหรอ
ก็ต้องเป็นห่วงดิ เธอเป็นเพื่อนเรา
ไม่เป็นไรอ่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวเรากลับไปนอนพักก็คงจะหาย
งั้นเราฝากกันบ้านหน่อยนะเราจะไปดักรอสาวนะ
เจ้าของผ้าผืนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ครับเราจะเอาน้ำหอมไปคืนเขาด้วยครับ เธอ เธออยากได้น้ำหอมพี่บินไหมนิว ถ้าอยากได้เจอกันที่ TikTok ไลฟ์พี่บินวันที่สิบแปดนี้
ก็บอกแล้วไงเราไม่ชอบฉีดน้ำหอม
ไปก่อนนะบ๊ายบาย